สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คสภาวะจิตของเราว่าใกล้เปิดตาที่3หรือยังนะคะค่ะ ข้อที่1เลยนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่า ความรู้สึกของเราอ่ะชอบทำอะไรคนเดียวไหม อยากอยู่คนเดียวไหม แต่ไม่ได้หมายความว่า คุณเล่นไลน์คนเดียวนะ หรือฟังเพลงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ เพราะว่า ความรู้สึกที่ว่าต้องการอยู่คนเดียว ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นไลน์เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามี limit ของการเล่น ไม่ใช่ว่าจะดูอะไรที่ว่าเป็นโอ้หลายๆชั่วโมงติดต่อกันใช่ไหมอาจจะมีแบ่งเวลาว่าเรามาเรียนรู้หรือบันเทิงอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เราจะรู้สึกว่าการที่เราอยู่คนเดียวรู้สึกว่ามันมีความสุขอะมันรู้สึกดีนะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามใช่ไหม ดูหนังฟังเพลงหรือเดินไปช้อปปิ้งซื้อของหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหมือน การอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น ถ้าให้เลือกได้ก็คือระหว่างการแบบ มีผู้คนอะไรมากมายหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าแต่ถามว่าเราสามารถที่จะอยู่ในสถานที่ที่แบบ บันเทิงหรืออะไรที่มันวุ่นวายได้ไหมเราก็สามารถอยู่ได้นะ โดยที่เราไม่รู้สึกแบบ ทุกข์หรือกังวลไม่ได้แบบเหมือนภาวะพะวงอะไรภายในจิตใช่ไหมคะค่ะนี่นะลองเช็คดูนะคะว่าคุณอยู่ข้อที่1หรือเปล่ามาดูข้อที่2ก็คือมีความรู้สึกว่าเมื่อเราเริ่มรู้สึกเคยชินกับการที่เรารู้สึกชอบที่จะอยู่คนเดียวเราก็ ต้องมาดูในความรู้สึกของเราเองว่าเราจะค้นหาความสุขที่แท้จริงละ เราจะไม่มุ่งหวังในสิ่งที่เกิดแบบภายนอกสิ่งกระตุ้นภายนอกไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้ากระเป๋าหรืออะไรต่างๆเป็นไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหรือโตอะไรเงี้ยในความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนละนะเพราะว่า จากข้างในของเราอ่ะมันเริ่มสงบ เริ่มสงบจิตใจเริ่มนิ่งเริ่มสงบเลยรู้สึกว่า รู้สึกในเรื่องของการฝึกปฏิบัติหรืออะไรก็ตามค้นหาวิธีที่จะ หาความสุขให้กับตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะคะคุณมีความรู้สึกตรงนี้อยู่หรือเปล่านะคะลองสำรวจตัวเองดูนะคะค่ะ และข้อที่3ก็คือ เรามีความเหมือนเข้าใจ ในเรื่องของกฎธรรมชาติมากขึ้นหรืออะไรคะอริยสัจสี่ มากยิ่งขึ้นนะนั่นเอง ก็มีความรู้สึกว่า ในเรื่องของ ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นปกติของชีวิตนะแล้วการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมาถึงวัยนี้โอ้โหอะไรคะ หน้าตาอะไรผิวพรรณมันก็เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมแล้วก็โอ้ผมเผ้าอะไรก็เปลี่ยนสีไปใช่ไหมก็คือ ไม่ได้รู้สึกแบบว่าจะต้องมาแบบมีความทุกข์ ในจิตหรือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม หรือเราเคยอยู่ในสถานที่รู้สึกเหมือนสบายๆเราอาจจะไปอะไรคะ สถานที่อีกสถานที่หนึ่งอาจจะเป็นเหมือนกับบอกว่าปฏิบัติธรรมเราก็สามารถที่อยู่ได้แบบมีความสุข ไม่ได้มีความกังวลอะไรจากตรงนี้นะ คือเราไม่ได้ไปด้วยจิตที่ว่า อยากได้บุญใช่ไหม อยากได้บุญ จะได้ไม่ต้องตกนรกใช่ไหมหรือ อยากได้อยากอะไรต่างๆมากมายเราไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นอะในการที่เราจะฝึกหรือปฏิบัติอะไรก็ตามนะ หรือจะรับบุญแบ่งปันหรืออะไรไม่ได้มีการคิดเล็กคิดน้อยอะไรต่างๆมากมายนะ ลองดูนะว่าพฤติกรรมของตัวเองเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนในด้านที่ว่ารู้สึกเหมือน อยากจะ มีความสุขจริงๆของชีวิตสักที โลกภายนอกนะโลกภายนอกที่แสงวุ่นวายอะไรคือตอนนี้มันไม่ได้เข้ามาอยู่ในจิตของเราแล้ว นะ ลองดูนะคะค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่า จิตของคุณอะ ใกล้เข้าถึงความสงบที่แท้จริงหรือยังนะและเรามาติดตามตอนต่อไปนะคะ รักนะคะจากใจค่ะ